เคนโกแล็ปประเทศไทยจำกัดนะคะบริษัทผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ความสวยความงามและสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะโดยมีบริษัทในเครือ อย่างบริษัทพูนทรัพย์คอนสตรัคชั่นแอนด์ซัพพลายเก้าสิบเอ็ดจำกัด ที่ทำหน้าที่ในการจัดจำหน่ายสินค้าทั้งในประเทศและก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ รวมด้วยคุณธมนพันธ์นะคะจัดพิธีลงนามความร่วมมือนะคะกับคุณแดนนี่ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งลูคัสอินเตอร์เปิดตัวโปรเจกต์นะคะแสงสว่างแห่งชีวิต หวังสร้างโอกาสให้กับนักธุรกิจและก็นักลงทุนนะคะสามารถเข้ามาสร้างรายได้แล้วก็สร้างธุรกิจในระยะยาวนะคะผ่าน สาม โปรเจกต์ย่อย คือ แอล ยู ซี นะคะสกุลเงินดิจิทัล ที่ถูกสร้างขึ้นมาในจำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ แอล ยู ซี นะคะโดยในปัจจุบัน แอล ยู ซี สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนในกระดานเทรดสากลได้ปกติ และเตรียมนำเข้าสู่ตลาด Coin Market Cap ในเร็วๆนี้และ สอง นะคะ ลูคัสแพลตฟอร์มการลงทุนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างนักลงทุนและโครงการลงทุนใหม่ ผ่านการปันผลรายได้นะคะ หรือ อาร์ โอ ไอ ที่ให้กำไรแล้วก็โอกาสในการลงทุนที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน และ สาม นะคะ ไลเกอร์บริการซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงิน ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
งานในวันนี้นะครับที่มาที่ไปก็คือว่าเรามีความหวังดีนะครับเราเนื่องจากว่าเรามีความหวังดีกับผู้คนโดยเฉพาะนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนนะครับแล้วรอเมื่อเรามีโปรเจกต์ดีๆที่เราเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับมันจะสร้างคุณค่าให้กับสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเราไม่รู้จะ บอกช่องทางไหนเมื่อมีโอกาสนะครับเมื่อมีโอกาสเราจึงใช้สื่อแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนให้เราได้ใช้ช่องทางนี้นะครับ บอกเล่าเรื่องราวของโปรเจกต์ของเรานะครับให้ให้ให้ผู้คนส่วนใหญ่นะครับได้ได้ได้รับทราบกันอันนี้คือคือคือจุดประสงค์ที่เราอยากอยากจะ ให้กับผู้คนได้รับรู้ครับ โปรเจกต์นี้ครับชื่อว่า Life of Light นะครับคือแสงสว่างของชีวิตไม่ว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตที่ผ่านมา ล้มเหลวนะครับ บาดแผลที่เราพบเจอกับการลงทุนกับการทำธุรกิจนะเรื่องราวที่เราล้มเหลวนั้นนะครับเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตมากๆนะครับ ในส่วนของโปรเจกต์นี้ครับจะช่วยท่านจะทำให้ท่าน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะด้วยด้วยเราใช้นะครับเราใช้ตัวตัวโปรเจกต์ Light of Life นะครับเป็นเป็นจุดให้ความรู้นะครับเป็นจุดสร้างความเข้าใจเรามีทั้งหมดสามแพลตฟอร์มหลักๆนะครับเรามีแพลตฟอร์ม Invest ที่ชื่อ Lucas Inter นักธุรกิจนักลงทุนสามารถเข้ามาทำกำไรกับเราได้ เรามีเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับเป็นตัวช่วยนะเข้ามาทำกำไรมา invest ได้ เรามีแพลตฟอร์ม Liker นะครับซึ่งเราเป็นผู้ให้บริการเรื่องของเทรดนักเทรดเดอร์สามารถเข้ามาทำกำไรกับเรามาเทรดผ่านผ่าน Liker เราได้นะครับ และเรายังมีตัว Copy Trade เรามีเรามี Master Trade ด้วยนะครับ เรามี ไอ บี ด้วยนะเราเรารองรับรองรับนักเทรดเดอร์ด้วย และเรามีความภาคภูมิใจอยู่ หนึ่ง ชิ้นนั่นคือ แอล ยู ซี ครับ แอล ยู ซี คือ Cryptocurrency ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีการผลิตนะครับสกุลเงินที่ชื่อ แอล ยู ซี ขึ้นมาอยู่ที่ ร้อย ล้านเหรียญ แอล ยู ซี ปัจจุบันนี้นะครับมี transaction มากกว่า ห้าพัน รายการนะครับมี holder มากกว่า ห้าร้อย holder แล้วนะแล้วก็มูลค่าของ แอล ยู ซี นะครับเรามีการคาดการณ์ว่าเราจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราตั้งเป้าไว้จะทำให้ แอล ยู ซี มีมูลค่ามากขึ้น ห้า เท่าในปีนี้ ปัจจุบันนะครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนบนกระดานเทรดสากลได้แล้วนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าที่จะให้ แอล ยู ซี มีมูลค่าและเป็นที่ยอมรับนะครับในตลาดโลกอีกด้วย เรากำลังเดินเข้าสู่ตลาดหลักๆของสกุลเงินหรือคริปโตเคอเรนซีนะชั้นนำทุกๆกระดานเลยนะครับครับในส่วนของ Kenko Lab จริงๆแล้ว Kenko Lab นะครับเป็นผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับอาหารเสริมดูแลสุขภาพ ความสวยความงาม สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในครัวเรือนปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Kenko Lab เนี่ยมี business model ที่ชื่อ โอ ทู โอ จัดจำหน่ายสินค้าโดยบริษัทพูนทรัพย์ Construction and Supply จำกัดนะแล้วก็ผลักดันสินค้าทั้ง จัดจำหน่ายในในไทย แล้วก็ผลักดันเข้าสู่ตลาดโลก โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานะครับก็มีการกระจายตัวสินค้าอยู่ในหลากหลายประเทศแล้วณตอนนี้นะครับ ผมมองว่าตัว Kenko Lab นะครับมีมีมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะในส่วนของ Kenko Lab เขาเขาเขาทำสินค้าที่ดีนะครับเป็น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 สินค้าของไทยเรา ตัว Kenko Lab ก็เมื่อมีการพูดคุยกัน user หรือ สมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kenko Lab นะครับก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเข้ามาถือครอง แอล ยู ซี ด้วยนะและตัว Kenko Lab เข้ามาดันเราผลักดันเราสนับสนุนเราให้คนที่ถือ แอล ยู ซี หรือคนที่มี แอล ยู ซี อยู่ในมือสามารถเข้ามาซื้อ Product ได้ไม่ไม่ว่าจะในไทยออนไลน์ออฟไลน์หรือ ต่างประเทศก็สามารถใช้ได้ทั่วโลกอยู่ตรงไหนก็ซื้อได้นะครับตรงนี้จะทำให้ แอล ยู ซี ของเราแข็งแกร่งขึ้นไปด้วย อันนี้ต้องขอบคุณตัว Kenko Lab แล้วก็ตัว พี เค Together มากๆด้วยนะครับ อันนี้อันนี้นี่ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับเป็นประโยชน์มากๆ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็บริษัทเราเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้า ก็คือบริษัทพูนทรัพย์ Construction and Supply นะคะเป็นผู้ส่งออกแล้วก็บริษัท เคนโกแล็บเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตให้นะคะทีนี้เนื่องจากว่าเรามองเห็นโอกาสนะคะในสมาชิกทั้งหลายนะคะที่มีมากกว่า สี่พัน user แล้วก็มีอยู่ worldwide นะคะเป็นการเปิดกว้างให้คนได้มาซื้อสินค้าใช้สินค้านอกจากกลุ่มที่เรามีอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือ ได้เข้ามาร่วมกับคุณแดนนี่ได้จับมือกันนะคะ แล้วก็ผลักดันให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในเร็ววันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบริษัท เคนโก้แล็บ นะคะ เราต้องการที่จะขยายฐานการผลิตไปยังต่างประเทศด้วย อันนี้ก็เลยมองว่าในส่วนของที่มี user อยู่แล้วนะคะ เราอาจจะได้ประโยชน์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ ในเรื่องทั้งขายสินค้าแล้วก็ในเรื่องของจอยธุรกิจค่ะ ก็ในส่วนของ นักธุรกิจนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ร่วมทุนกับบริษัทเราอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะใน ไลน์ พี เค Together ได้นะคะ มีช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ให้นะคะ ตรงนี้เข้ามาเรียนรู้นะคะ เรามีกลุ่ม ไลน์ นะคะในการเรียนรู้งานนะคะ แล้วก็ในการสั่งซื้อสินค้าผ่าน พี เค Shop นะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะถือเอาเป็นว่าในโปรเจกต์ โอ ทู โอ นะคะ ก็คือ online to offline offline to online ของเราที่ผลักดันกันอยู่ตอนนี้ ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดนะคะ ทั้งในส่งออกที่อย่างที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้นคือจีนนะคะ ลาว เวียดนาม กัมพูชา รวมทั้งประเทศอินเดียนะคะด้วย อันนี้ ผู้ที่มาให้การสนับสนุนเรานะคะ ก็จะได้เชื่อมั่นเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในในส่วนตรงนี้ค่ะ
ก็เห็น Product ของบริษัทก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวสนใจที่ผมสนใจจริงๆก็เป็นตัวเครื่องดื่มชูกำลัง รองลงมาก็จะเป็นเอ่อเอ่อเมล็ดงางาดำสกัดเย็นแล้วก็มีสบู่ ซึ่งผมก็มองแล้วว่าสามตัวนี้ถ้าจะ เราเอาสินค้าของไทยไป ไปกระจายไป ไปอินเดียไปต่างประเทศหรือว่าประเทศแถวตะวันออกกลางอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะไปได้เพราะว่าของสินค้าไทยก็มีคุณภาพกับเคนเคนโก้แลบเขาก็ ถือว่าเป็นเป็นบริษัทที่แบบเป็นเป็นที่ผลิตที่มีคุณภาพเหมือนกันครับแล้วก็คิดว่าตลาดต่างประเทศก็ต้องยอมรับ
ครับก็ฝากนะครับโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆครับเรามีจุดประสงค์นะครับเรามีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์นะครับโปรเจกต์นี้จริงๆเราอยากจะให้ประโยชน์กับผู้คนจริงๆอยากจะมอบความสุขนะครับอยากจะให้ผู้คนอ่าได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงๆนะครับอ่าแล้วผม อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะอ่าเป็นโปรเจกต์ที่อยู่คู่ กับพวกเราไปนานๆเราสามารถนะครับ ใช้โปรเจกต์นี้สร้างรายได้ทำกำไรเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตในระยะสั้นและก็ในระยะยาวได้จริงๆนะครับนี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับเราคือ เราตั้งใจจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันนะครับผลักดันโปรเจกต์นี้และก็สร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น
ประธานนิดนึงค่ะ
ก็ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ และสมาชิกทุกท่าน นะครับ แล้วก็ ผู้สื่อข่าวนักข่าวทุกท่านครับ ก็ขอบคุณมากที่ให้เรามายืนจุดนี้ได้